ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สงครามครูเสดเกิดขึ้นเมื่อชาวยุโรปซึ่งเป็นคริสเตียนได้รวมตัวกัน เพื่อปลดปล่อยดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเยรูซาเล็ม จากการปกครองของมุสลิม สาเหตุหลักมาจากความเชื่อในศรัทธาและความต้องการควบคุมสถานที่สำคัญทางศาสนาหลายครั้ง สงครามเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการต่อสู้ระหว่างทัพ แต่ยังเป็นหน้าที่ทางจิตวิญญาณที่คนเชื่อว่าพวกเขากำลังปฏิบัติภารกิจที่พระเจ้าได้มอบหมายการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือด ระหว่างทัพครูเสดและกองทัพมุสลิม โดยมีผู้นำที่โดดเด่น เช่น ริชาร์ดผู้กล้าหาญจากอังกฤษ และซาลาดินผู้ยิ่งใหญ่ของมุสลิม ทั้งสองฝ่าย มีอุดมคติและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน การต่อสู้บนดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์นำไปสู่ ความเสียหายและการทำลายล้างในที่สุด แม้ว่าครูเสดจะสามารถยึดเยเมืองต่างๆได้ในช่วงแรก แต่ความขัดแย้งก็พัฒนาไปสู่การสื่อสาร และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่สำซึ่งส่งผลต่อประวัติศาสตร์ในระยะยาว สงครามครูเสดจึงเป็นบทเรียนอันลึกซึ้งที่แสดงให้เห็นถึงพลังของศาสนา และผลกระทบที่ตามมาจากการเผชิญหน้าระหว่างอุดมการณ์ที่แตกต่างกัน แม้ในที่สุดจะต้องจบลงด้วยการสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในอนาคต